สวัสดีครับวันนี้มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเตรียมตัว ฉีดวัคซีนโควิดนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็กรณีที่มีผลข้างเคียงหลังจากการ ได้รับฉีดวัคซีนนะครับเช่น อาการปวดแขนนะครับ บวมบริเวณที่ฉีดนะครับมีไข้ต่ำๆปวดเมื่อยตามตัวหรืออ่อนเพลียนะครับสาเหตุอาจเป็นเพราะ ร่างกายเรานะกำลังตอบสนองต่อวัคซีนโควิดนะครับ ส่วนกรณีที่มีไข้สูงเกิน 38 องศานะครับปวดเมื่อยมากอ่อนเพลียมากควรรับประทาน ยาพาราเซตามอลอย่างน้อย 1 เม็ดนะครับแต่ให้หลีกเลี่ยง ยาแก้ปวด ชนิดแรงนะครับเช่นยาแอสไพรินนะครับซึ่งอาจไปกด ระบบตอบสนองของร่างกายนะครับทำให้วัคซีนนะครับตอบสนองได้น้อยลงนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนะครับหากรับประทานยานะครับควรแจ้งให้แพทย์ทราบ ก่อนได้รับวัคซีนนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะครับความดันโลหิตสูงโรคหัวใจ อัมพฤกษ์และอัมพาตนะครับ ไม่ควรหยุดยาเพื่อฉีดวัคซีนนะครับยกเว้นกรณีที่แพทย์แนะนำให้หยุดยาชั่วคราวเพื่อให้ผลลัพธ์ของวัคซีนมีความแม่นยำนะครับ สำหรับผู้ที่เป็นโรคเลือดออกได้ง่ายนะครับต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพราะอาจต้องใช้ เวลากดแผลนะครับบริเวณที่ฉีดให้นานขึ้นเช่นจาก5นาทีเป็น15นาทีหรือนานกว่านั้นนะครับและหลังจากฉีดแล้วมีอาการห่อเลือดหรือ เป็นจ้ำนะครับให้ทำการปรึกษาแพทย์นะครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะครับหากมีอาการของโรคกำเริบนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตามนะครับให้รีบมาปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นข้อมูล ดีๆนะครับหลังจากที่ภายหลังจากที่ท่านได้รับการฉีดวัคซีนโควิดนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ